สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาพบกันกับผมนะครับกับฟุก KR Smart Car นะครับผมวันนี้ก็จะมีรถยนต์นะครับที่เข้ามาใหม่ครับผมมารีวิวให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นรถอะไรกันนั้นก็ มาติดตามดูติดตามชมกันได้เลยนะครับผมก็รถได้เตรียมพร้อมนะครับผมจอดอยู่ทางด้านนี้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะครับผมเป็น Toyota Hilux Vigo Champ นะครับผม ก็เป็นรถ เกียร์ออโต้นะครับผมเป็นรถเกียร์ออโต้นะครับเดี๋ยวเราก็เข้ามาดูมาชมกันใกล้ๆได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวก็เริ่มดูจากที่เครื่องยนต์กันก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวกล้องแพนเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ก็สำหรับ คันนี้นะครับรถสวยรถเดิมนะครับผมเครื่องยนต์เดิมๆมีรับประกันให้กับคุณลูกค้านะครับ มีระบบเบรก ABS นะครับผมมีระบบเบรก ABS นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับราคาเพียงแค่ 500,000 กับ 9,000 บาทนะครับ 500,000 กับ 9,000 บาทนะครับผม มาดูกันด้านนี้นะครับแผ่นเพจนะครับผมก็ระบุปีมาได้ชัดนะครับผมเป็นปีคศ 2014 นะครับ แบบนี้เลย นะครับเลขตัวถังเลขอะไรนะครับ นี่ก็เป็นพวกชุดไฟพวกอะไรก็อยู่ปกตินะครับผมของรถที่เดิมๆมาเลยนะครับ แล้วก็เรื่อง ความสดความใหม่นะครับของเครื่องยนต์นี่เลยครับผมไม่มีคราบรอยน้ำมันเครื่องเลยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับผม ก็เป็นใหม่เรียบร้อยนะครับ คานหน้าพวกอะไรก็ไม่มียุบไม่มีเลยนะครับผมแล้วก็รหัสบาร์โค้ดนะครับทุกอย่างรหัสคานหน้าอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาดูด้านบนกันบ้างนะครับผมด้านบนก็สติกเกอร์นะครับผมแล้วก็รอยเม็ดอาร์คนะครับรอยต่างๆยังอยู่ครบที่เดิมนะครับรถก็รับประกันมั่นใจได้เลยนะครับว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำมาอย่าง แน่นอนนะครับ ส่วนตรงกลางหน้านะครับผมโตโยต้าทุกรุ่นนะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับบางทีเขา service เกี่ยวกับพวกระบบหม้อน้ำระบบแอร์นะครับโตโยต้าบางทีต้องถอดออกนะครับ หายห่วงนะครับ โอเคนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะได้ไปดูรอบๆคันกันต่อนะครับ มาดูด้านหน้านะครับผมมาดูด้านหน้านะครับ ชุดด้านหน้าก็จะเป็นโฉมของ Vigo Champ นะครับก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับผมกระจังหน้าโครเมียมพวกนี้ นะครับส่วนเรื่องเลขป้ายทะเบียนคุณลูกค้าก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวเราก็โอนย้ายนะครับเข้าจังหวัดนครปฐมให้คุณลูกค้าก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลย แล้วก็มาดูด้านข้างนะครับผมมาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างอันนี้ครับผมรถตัวสูงคุณลูกค้า จะมีโป่งล้อนะครับถ้าตัวเตี้ยก็จะไม่มีคิ้วโป่งล้อตรงนี้นะครับแล้วก็เรื่องล้อแม็กนะครับอันนี้เป็นล้อแม็กเดิม Vigo Champ เลยนะครับผมเป็นล้อแม็กขอบ17นิ้วนะครับ แล้วก็ยางน่าจะเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ นี่เลย มาดูกันต่อนะครับผมก็ด้านข้างนะครับกระจกมองข้างตรงนี้นะครับผมจะเป็นกระจกโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวตรงมุมกระจก แล้วก็จะมีโลโก้นะครับผมเป็นโลโก้ Hilux นะครับผม VN Turbo แล้วก็มีคิ้วกันศาสตร์ติดตั้งเรียบร้อยครับผม มือเปิดโครเมียมรอบคันนะครับแล้วก็ติดตั้งที่ชุดครอบมือเปิดนะครับผมตรงรุ่น Vigo Champ เลยนะครับ โอเคสำหรับ Vigo Champ รุ่นนี้นะครับปี 2014 เครื่องยนต์ 2005 ตัว G เกียร์ออโต้นะครับ ภายในจะได้เป็นสีดำหมดเลยนะครับผมเป็นภายในดำหมดเลย มีแค่คอนโซลตรงกลางนะครับ คอนโซลด้านหน้าตรงจอนะครับผมก็คือเป็นตัวไม่ได้ change ใหม่ก็จะได้เป็นสีเทานะครับ ประมาณนี้เลยครับผม ด้านล่างก็จะมีพวกชุดผ้ายางอะไรอันนี้ก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับรถก็มีแอร์แบ็ก ถ้าเป็นรุ่นที่มีแอร์แบ็กนะครับผมเก๊ะบนจะเปิดไม่ได้นะครับถ้ารุ่นไหนที่ไม่มีแอร์แบ็กนะครับสำหรับ Vigo ก็คือเก๊ะบนก็จะเปิดได้นะครับ ประมาณนี้ครับผม เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเบาะก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับจะเป็นสีดำทั้งหมดเลย นะครับผม โอเคก็ดูด้านนี้กันคร่าวๆนะครับก็เดี๋ยวจะได้ ไปดูด้านในอีกรอบหนึ่งนะครับที่ชัดเจนมากกว่านี้นะครับ น็อตประตูนะครับผมตะเข็บประตูนี่ อยู่ใน section เดิม ไม่แกะไม่ถอดครับ มาดูกันต่อด้านหลังกันบ้างนะครับผม ก็คือภายในนะครับจะเป็นสีดำเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับผมประตูทั้ง4บานนะครับ ดีไซน์เหมือนกันหมดครับผมประมาณนี้ ภายในนี่เงางามสะอาดสะอ้าน ก็ได้ทำการสปาภายในให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ โอเคครับผมก็มาดูกันต่อนะครับมาดูกันทางด้าน หลังนะครับก็เดี๋ยวให้กล้องซูมเข้าไปดูใกล้ๆได้เลยนะครับ ก็ช่วงล่างนะครับผมก็อาจจะมีการพ่นกันสนิมอะไรพวกนี้นะครับรถไม่มีผุไม่มีอะไรเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ลองดูกันนะครับผมสนใจก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผมหรือสามารถโทรเข้ามาสอบถาม ได้เลยเหมือนกันนะครับ แล้วก็สติกเกอร์นะครับผมสติกเกอร์ก็จะเป็น ECTI นะครับผม Automatic Prerunner ก็คือเป็นตัวยกสูงนะครับเกียร์ออโต้นั่นเองก็คือเป็นสติกเกอร์ตรงรุ่นที่มากับศูนย์เลยนะครับ
ตอนนี้คือมีสามสี สีขาวสีดำสีเทา
มี ใช่ครับผมสำหรับ Vigo Champ 4 ประตูสูงออโต้นะครับ มีสีขาวนะครับผมสีดำแล้วก็สีเทานะครับผมมี3สีด้วยกัน มาดูด้านหลังกันต่อนะครับก็ไฟท้ายก็คือเป็นดีไซน์ของ Vigo Champ อยู่แล้วนะครับรุ่นนี้ตัว G ครับผม มีกล้องถอยหลัง นะครับ
ตัว G นี่คือตัวท็อปเลยไหมคะ
ก็คือตัวท็อปสุดของ Vigo Champ แล้ว นะครับ
อันนี้คือมาจากศูนย์
ของเดิมศูนย์ครับผม
ขอดู แม็กไลเนอร์ด้วย
ล็อกไลเนอร์ ดูได้เลยนะครับผมลองมาดูใกล้ๆได้เลย
ก็คือใช้งานไม่หนัก
ประมาณนี้ ใช่ครับผมรถไม่มีการใช้งานหนักอะไรเลยนะครับ
และเป็นตัวสูงด้วยใช่ไหม
ตัวยกสูงนะครับส่วนใหญ่รถยกสูงก็ไม่ค่อยได้บรรทุกหนักอยู่แล้วนะครับ เป็นตัว G ครับผมแล้วก็มีกันชนท้ายติดตั้งเรียบร้อยนะครับ
คือตัวสูงนี้จำเป็นต้องมีใช่ไหม
จำเป็นต้องมีครับเพราะว่ารถมันสูงมันจะขึ้นลงได้ลำบากนะครับ
ถ้าตัวสูงขนาดไหนไม่มีเราติดตั้งให้เลย
ใช่ครับผมหรือว่าตัวเตี้ยคันไหนที่ลูกค้าต้องการนะครับก็มาพูดคุยกันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ด้านหลังก็ไม่มีดีไซน์อะไรเยอะมากนะครับก็ให้ดูความสวยความงามแล้วกันนะครับ ก็ไม่ได้พูดว่าสภาพเทียบเท่าป้ายแดงนะครับผมแต่ก็อยากให้รู้ว่า สวยในรุ่นนะครับผมแล้วก็ดูท่อพักนะครับปกติแล้วท่อพักอาจจะต้องผุถือว่าเป็นสนิมนะครับอันนี้ก็สภาพยังอยู่ดีพร้อมใช้งานนะครับ
ยางนี่คือพร้อมใช้งานใช่ไหม
ยางก็คือเปลี่ยนดูให้นะครับผมก็คือในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องเลยแล้วกันนะครับก็ลูกค้าจะได้ยินเสียงเครื่องด้วยนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ ก็ สำหรับคันนี้นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ คอนโซลตรงกลางนะครับผมจะเป็นจอนะครับผมจอก็จะมีเป็นระบบนำทางนะครับเพราะตรงนี้เขาแจ้งว่ามีเป็น map card ก็คือว่าเป็นการ์ด navigator นั่นเองจะเป็นระบบนำทางนะครับ
หายากนะคะ
แต่ว่าการ์ดนะครับคุณลูกค้าทางเราได้เก็บเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับณตอนนี้ก็คือเล่นได้พวก วิทยุ FM CD ทั่วไปนะครับผมแต่ว่าจะยังเล่นไอ้พวก Navigator พวกระบบนำทางอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าการ์ดถอดออกไว้อยู่นะครับ
เดี๋ยวก่อนออกใช่ไหมคะเดี๋ยวก่อน
ก่อนออกก็เดี๋ยวเราเอามาใส่ให้นะครับตอนนี้เก็บไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคดูกันต่อนะครับก็ระบบแอร์นะครับผมทั่วไป นะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะมีเสียบ USB นะครับผมแล้วก็เสียบสายเชื่อมต่อมือถือนะครับผมที่จุดบุหรี่หรือว่าที่ชาร์จ ต่างๆนะครับ ระบบเกียร์ครับผมก็จะเป็นระบบเกียร์ออโต้
อันนี้ขึ้นเขา
ขึ้นเขาลงห้วยได้สบายเลยนะครับผมขึ้นเขาลงห้วยได้สบายเลยเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ คอนโซลนี่คือเป็นคอนโซลดำหมดเลยนะครับ ไม่ได้ change ใหม่ภายในดำ ตามสโลแกน นะครับ มาดูด้านนี้กันบ้างนะครับผมพวงมาลัยก็จะมีเป็นระบบ multifunction นะครับควบคุมเกี่ยวกับระบบเสียงระบบจอนะครับผมหรือว่าด้านนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง ของการ รับสายพูดคุยนะครับเพราะว่ามันสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ นะครับ ประมาณนี้
แพนดูภายในอีกทีนะคะ สวยมาก
ได้เลยครับผม
คือใช้งานน้อยจริง
ใช่ครับ
ขึ้นมาเหมือนได้ขึ้นพรมแดงเลย
<laughs> เพราะรถมีพรมแดงมาให้ใช่ครับ
มาดูกุญแจด้วยนะคะ
ก็ อะไรมาดูด้านนี้กันบ้างนะครับ ด้านนี้นะครับผมกุญแจก็จะได้เป็นกุญแจดอกรีโมทแบบนี้นะครับได้มา1ดอกนะครับแล้วก็จะมีเป็นชุดควบคุมกระจกไฟฟ้านะครับผมปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับแล้วก็ชุด แผงประตูนะครับผมจะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับ คันนี้นะครับผม รถปี 2014 นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 200,000 กิโลพอดีนะครับผม แล้วก็เข้าเช็คระยะ ของ KR Smart Car เช็คระยะ 10,000 โลเรียบร้อยแล้ว นะครับคุณลูกค้าเอาไปก็ไม่ต้องทำอะไรเลย เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ
คือเลขไมล์ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ
ก็เลขไมล์ทั่วๆไปนะครับผมถ้าถัวเฉลี่ยนะครับสำหรับ รถที่ว่าเป็น
เกียวโต้เนาะ
เกียร์ออโต้แล้วเป็น Vigo champ นะครับผมแล้วเป็น Vigo champ ด้วยนะครับราคาเลขไมล์อะไรเงี้ยมันจะอยู่ประมาณนี้อยู่แล้ว
เกียวโต้นะคะ4
นะครับ
ประตู
ใช่ครับผม
แต่ว่าเครื่องเนี่ยไม่มีโทรมเลยนะคะ
เครื่องไม่โทรมนะครับผมเครื่องไม่โทรมนะครับ
วิ่งได้อีกเยอะเลยไหมคะ
โอ้วิ่งได้เป็นล้านล้านกิโลเลยนะครับโตโยต้าเครื่องอึดอยู่แล้วนะครับ
ถ้าใครสาวกโตโยต้าจะทราบกันดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม เพราะว่าปกติแล้วรถปีนี้ที่เราเคยขายไปเลขไมล์ที่มันเยอะกว่านี้ก็ขายมาแล้วแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเรามีรับประกันให้หลังการขาย
เท่าไหร่คะ
นะครับก็ เบื้องต้นนะครับสำหรับคันนี้ก็มีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่องให้ที่1ปีหรือระยะทาง 20,000 กิโลเมตรนะครับ มีรับประกันให้
เดี๋ยวย้ำราคาอีกทีคันนี้ราคาเท่าไหร่
ทุกอย่าง คันนี้นะครับผมก็ราคาอยู่ที่ 509,000 บาทนะครับผม 509,000 นะครับรถปี 2014 เกียร์ออโต้4ประตูยกสูงครับ
ถ้าลูกค้ามีงบดาวก็จะเหลือ400,000 กว่าบาทเนาะ
ใช่ครับผมก็แล้วแต่ลูกค้านะครับว่าจะตั้งงบดาวมาเท่าไหร่หรือว่าจะไม่ดาวเลยนะครับผมก็สำหรับราคานี้นะครับลูกค้าที่ซื้อเงินสดก็จบที่ราคานี้ได้เลยนะครับผมพร้อมโอนนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนก็ ขับฟรีเริ่มต้นที่3เดือนนะครับผมสำหรับคันนี้ก็มีค่างวดให้1งวดนะครับผมแถมให้กับคุณลูกค้าไปนะครับก็คือลูกค้าเริ่มผ่อนงวดแรกวันไหนนะครับเราก็จะดำเนินการชำระให้นะครับ
คือไม่ได้ยืดเวลาใช่ไหมคะ
ไม่ได้ยืดเวลานะครับผมก็ จะผ่อนให้นะครับ
เดี๋ยวไปดูวนรอบๆอีกหนึ่งรอบนะคะ
ได้เลยครับผม
คันนี้คือแนะนำเลยไหมคะทั้ง
แนะนำเลยนะครับสำหรับผู้ที่หาใช้งานนะครับผมก็วิ่งทางไกลๆก็สบายหรือว่า จะไปวิ่งใช้งานในเมืองนะครับ ก็จะสบายเพราะว่าเป็นรถเกียร์ออโต้นั่นเองราคาก็สบายๆนะครับราคาทั่วไปตามท้องตลาดนะครับผม
คือผู้หญิงหรือผู้ชายก็ขับได้ใช่ไหม
ใช่ครับผมยิ่ง ก็คือยุคใหม่นะครับรถติดด้วยอะไรด้วยนะครับรถค่อนข้างเยอะในเมืองนะครับผมก็ แนะนำนะครับเกียร์ออโต้คุณลูกค้าก็จะใช้งานได้ดีนะครับไม่ต้องปวดขา ลองวนดูกันรอบๆนะครับเดี๋ยวคงจะต้อง แยกย้ายกันไป
มาดูรถตัวจริงได้ที่ไหน
ก็สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่สาขานครปฐมนะครับก็อยู่เส้นถนนมาเลเมนนะครับช่วงหลักกิโลเมตรที่14ครับอยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีนะครับ
แล้วก็ข้อดีของเราคือฟรีค่าจัดค่าโอนใช่ไหมคะ
ก็เรื่องค่าใช้จ่ายนะครับตามที่แจ้งเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นค่าจัดไฟแนนซ์ค่าโอนนะครับทะเบียนพรบภาษีอยู่ที่เราหมดเลยนะครับทางเราเป็นคนชำระให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ลูกค้าที่ซื้อเงินสดนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องแวต 7% ที่จะบวกเพิ่มนะครับเพราะว่าทางเรา ชำระให้หมดเลยนะครับก็คือ ลูกค้ากำเงินมาเท่านี้เลยนะครับตามนี้เลยแล้วก็สามารถรับรถแล้วก็รับเล่มได้เลยนะครับแต่ถ้าเรื่องรอโอนก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเล่มจะส่งตามไป นะครับ โอเคเดี๋ยวลองดูกันรอบๆนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมาพูด ปิดคลิปกัน อีกทีหนึ่งนะครับ
สีเดิมด้วยนะคะ ถือว่าสวยเลยคันนี้
รถได้เดิมนะครับผมได้เดิมๆเลยนะครับ
มี3สีให้เลือกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมยังไงก็ โทรมาได้นะครับผมหรือว่าแอดไลน์เข้ามาก็ได้
อีกอย่างหนึ่งนะคะ
นะครับ
คือย้ำว่าเกียร์ออโต้นะคะ ราคาไม่แรงนะคะ
ใช่ครับผมก็ปกติแล้วถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็ราคาก็400,000 ปลายๆแล้วนะครับถ้าเป็น Vigo Champ ตัวนี้4ประตูนะครับ
และอย่างหนึ่งเป็นแบรนด์หลักราคาก็ไม่ตกไปขนาดนั้นเนาะ
ราคาก็ไม่ตกไปกว่านี้แล้วนะครับมันก็จะยืนพื้นอยู่ประมาณนี้นะครับ
สวยไหมสวยไหม โอเค
โอเคครับผมก็ ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ Toyota Hilux Vigo Champ คันนี้นะครับผมเป็นรถปี 2014 นะครับผม 4 ประตู Prerunner นะครับราคาอยู่ที่ 509,000 บาทนะครับผมสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็คงจะมารีวิวกันเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ถูกใจหรือว่ายังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ